มาแล้วค่ะ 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 5050D นะคะ แทรกเตอร์ John Deere ของเรานะคะ กับผานหกนะคะ ไถกลบฟางนะคะ เก็บภาพมาฝากนะคะ ภาพเคลื่อนไหวนะคะ เก็บภาพมาฝาก FC สายเขียวของเรา ใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ โอเค เป็นไงบ้างคะ FC ทั้งหลายนะคะ FC สายเขียวทั้งหลาย มีใครทำงานบ้างเอ่ยช่วงนี้นะคะ อันนี้ก็บ่าย 2จะเข้าบ่าย 3แล้ว ต้องขอตัวกลับก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย